ของเด่นของดังนะครับใน ห้า จังหวัดกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่งนะครับก็จะมีพี่น้องที่พิษณุโลกใช่ไหมที่วันนี้มาด้วยเป็นเจ้าภาพเพชรบูรณ์ตากสุโขทัยอุตรดิตถ์นะครับเดี๋ยวให้ให้น้องลีโอเชิญชวนนิดนึงละกันเพราะว่าเหลือเหลืออีกสามวัน
ใช่
ก็เชิญชวนครับผมใครที่มาวันนี้แล้วนะครับ อีก สาม วันที่เหลือนะครับ ใครอยู่แถวนี้หรือว่าใครอยากจะมาเดินช็อป เดินชิมอย่างนี้สามารถมามาร่วมสนุกแล้วก็ร่วมอร่อยกับงาน OTOP ได้เลยนะครับ
ลีโอขา
อ่าฮะ
ว่าไงครับ
ลีโอเคยไปพิษณุโลกไหม
เคยไปอยู่หนสองหนครับ
อ่า
หรอไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างอ่ะ
ใช่ โอ้โหผมไปนานมากเลยไปตั้งแต่ตอนผมยังอายุสิบเอ็ดสิบสองเลยฮะ
โอ้
แล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปเลย
พี่เก๋แนะนำน้องหน่อยสิจะเที่ยวที่ไหนดี
ถ้าไปพิษณุโลก
อ่าฮะ
เอางี้ชอบทำบุญไหมคะชอบทำบุญไหม
ทำบุญครับ
ชอบทำบุญไหม
ครับผม
อย่างนี้พี่จะถามว่าพอดีว่าน้องลีโอทราบไหมว่าธีมที่พี่ใส่กันมาสองคนอ่ะ
อ่า
เป็นธีม
ก็ชุด
เป็นธีมรับรอรับสังฆทาน
เป็น ใช่
อ่าเป็นธีมรอรับบิณฑบาต
คือถ้าแค่นิ่งๆอ่ะรับบิณฑบาตแต่พอพอขยับแล้วก็จะเป็นพระโดดกำแพง
ธีมรอรับบิณฑบาตนะคะเพราะฉะนั้น
นี่
พี่เลยถามว่าน้องชอบทำบุญไหมอ่าอยากจะทำบุญคล้องมาลัยผ้าป่าสักพวงสองพวงไหมคะ
ครับ นี่ฝากเนี่ยไม่ได้ฝากถึงวัดนะฝากให้ถึงมือนะครับ
อ่านะคะก็พิษณุโลกของดีมีเยอะแยะแม่แม่จ๋าพอดีว่าวันนี้มีของดีจากเมืองพิษณุโลกมาเยอะแยะมากมายเลย
อ่าฮะ ใช่แล้ว
อาทิเช่นอะไรพิษณุโลกของอร่อย
พิษโลกของอร่อยต้องนี่เลยครับกล้วยนะครับกล้วยตากกล้วยม้วนนะครับกล้วยแปรรูปต่างๆเพชรบูรณ์ล่ะเพชรบูรณ์
อ่า มะขามอ่ะ
มะขามเนาะใครนึกถึงมะขามนึกถึงเพชรบูรณ์แล้วก็ช่วงปลายฤดูด้วยตอนนี้นะครับ
อ่าจังหวัดตากจังหวัดตาก
หาหาทานยาก ตากมีอะไร นึกไม่ออกบอกกล้วยนึกไม่ออกก็บอกกล้วยใช่เขามีกล้วยทุกจังหวัดแม่เขามีเออเขามีทุกจังหวัดกล้วยอะแม่
กล้วยตาก เออไปตาก
อ่าใช่กล้วยที่ตากถ้าตากที่ตากก็ต้องเป็นกล้วยตากถ้าเป็นพิษณุโลกก็ตากก็กล้วยพิษณุโลก
อ่า
โอเคเล่นซื้อไม่ผิดแม่ไม่ผิด
อ่าแล้วแต่
แม่ถูกเสมอแม่ถูกเสมอ
เอาที่แม่สบายใจ
สุโขทัยละสุโขทัย
มีอะไรมีอะไร
อ่ะกล้วยอีกแล้ว
กล้วยโอ้โหแม่
ยกมาทุกสายพันธุ์
ถ้าทางชอบกล้วยจริงๆอ่ะ
อ่ามีกล้วยไข่
เฮ้ยนี่เขาบอกชอบเนี่ย
นี่พอบอกชอบกล้วย ไม่มองหน้านะนี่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 
ทำไมต้องชี้ตรงนั้นล่ะแม่
อะไรนะ กล้วยกับไข่ไม่เหมือนกันนะแม่แม่พูดว่ากล้วยไข่
อ๋อกล้วยไข่
ถ้ากล้วยแล้วเว้นวรรคไข่อ่ะมันก็ไม่ใช่นะแม่เอากล้วยไข่ขอยุติคำว่ากล้วย
โอ้ยจบเถอะ
ขอยุติเรื่องกล้วย
เรื่องกล้วยจบเถอะ
อุตรดิตถ์เราอุตรดิตถ์อุตรดิตถ์
อย่าไปถามเขาเลยเดี๋ยวเขาตอบกล้วยอีกแก
อย่าอย่า ทุทุเรียนไง
สง สงสารแต่ละจังหวัดจังเลยขายแต่กล้วยอ่ะ
อย่าเลยเดี๋ยวแต่ละจังหวัดจะร้องไห้ตามแม่แล้วนะครับ
เออ ฝากด้วยสุโขทัยมีดีเรื่องอะไรถั่วทอดกลอยถ้าใครยังไม่เคยลองชิมไปลองได้ร้านนี้นะคะ
อ่า มีเครื่องเงินเครื่องทองด้วยนะครับสุโขทัยมีลายเอกลักษณ์ของสุโขทัยด้วยนะครับ
ใช่แล้ว สุดท้ายอุตรดิตถ์นะคะอะไรอร่อยอ่ะเดี๋ยวอยากถามเป็นความรู้หน่อยใครรู้บ้างว่าถ้าเป็นอุตรดิตถ์ของอะไรเรื่องชื่อ
ทุเรียนพันธุ์อะไร
สับปะรดกับทุเรียนอุ้ยเก่งอ่ะ
ยอดเยี่ยม
รู้
สับปะรดต้องอะไรนะห้วยมุ่น
อะไรนะ
เคยลองทานยังลูก
ลางสาด
แม่บอกสับปะรดกับทุเรียน
สับปะรดทุเรียน
ของอุตรดิตถ์
สับปะรดทุเรียน
ของอุตรดิตถ์ยังไม่เคยครับแต่ผมต้องไป
ยังไม่เคยใช่ไหม
นะฮะ
ลองแล้ว
เออต้องลอง
ผมต้องลอง
ต้องไปลองเพราะว่างานนี้ของกินของอร่อยอร่อยและแปรรูปเยอะนะครับเอา
อร่อยมาก ใช่ แม่แม่ฟังนะน้องยังไม่เคยกินนะนะโอเคนะอ่า
อ่าฮะ
อ่าน้องยังไม่เคยกินอยากให้น้องได้ลองกินอร่อยอร่อยนะคะมีทุเรียนหลงลับแล
อ่าฮะ
แล้วก็สับปะรดห้วยมุ่นของอุตรดิตถ์
หลงลับแลเดี๋ยวนี้เขาจะมีแบบแบบกวนด้วยนะไปซื้อได้เลยใครที่อาจจะไม่สะดวกแบบทานแบบอ่าแบบสุกนะครับแบบสดอ่ะมีใครอยากถ่ายรูปกับลีโอไหมยกมือ
ดิฉัน
เดี๋ยวจะมีคิวให้ถ่ายด้านข้างแต่เดี๋ยวเราถ่ายภาพรวมกันก่อนโอเคไหมภาพร่วมกันเดี๋ยวให้ลีโอ
เดี๋ยวพี่ก่อน ขอส่วนตัวก่อนได้ป่ะ
แหม
ขอส่วนตัวก่อนได้ป่ะ
อะไรนะ
เดี๋ยว
อะไรนะ
ขอรูปพิเศษทุกคนยกกล้องขึ้นมา ดิฉันขอกอดลีโอสักหนึ่งทีได้ไหมลูก
นี่ตอนแรกว่าจะขอปีอย่างเดียวนะนี่ขอก่อนนะ อะไรนะ อะไรนะ
หนูกอดแทนแม่แม่
อ่ะแม่อยากให้หนูกอดไหม
อ่ะ
กอดได้เหรอลูกลูกรักกอดได้เหรอ
ไปด้วยไปด้วย ลีโอบอกคน
มาดามหอมชื่นใจกินมาดามหอมชื่นใจ
เอ๊ะไอ้ฝั่งเนี้ยพอกอด
แม่กินติดจมูกใช่ไหม
เนี่ยฝั่งนี้กอดน้องรู้สึกอบอุ่นเหมือนแบบแม่กอด
แม่จ๋า ใช่
แต่พอฝั่งนั้นกอดเป็นไงลูก
ฮะ
นะ คนลุก
เดี๋ยวจอดรถตรงไหนจอดรถตรงไหนเนี่ย อ๋อดีนะไม่จอดที่เดียวกัน อะไรนะ โอเคเนาะจบงานแล้วแยกย้ายเนาะ อ่ะโอเคถ่ายภาพกันดีกว่าไอ้ทุกคน
ตลก ตลกความแม่ตอบแทน
เออ
ฝั่งนั้นเป็นไงน่ากลัว
ถามจริงแฟนคลับลีโอเนี่ยเขาถูกกันจริงๆใช่ไหมหมายถึงว่าเขาเขาเขาไม่ได้ทะเลาะกันใช่ไหม
ถูกกันครับน่ารักครับ ไม่มีเลยไม่มีครับ
ไม่มี อ๋อเขาการละครเหรอ
มีการละคร
อะไรนะ
อ๋อการละคร
ครับ
เขาคุยกันเหมือนทะเลาะกันจริงๆนะเอา
การละคร
ใช่
โอเค
จริงๆอ่ะเขาคุยกันเหมือนทะเลาะไงเพราะว่าเขาคุยกันแบบโอ้
ใช่
อ่ะนั่นแหละ
พอเถอะ
ยกที่หนึ่ง เมื่อไหร่จะได้ถ่ายภาพเนี่ยพวกเรา
เอาลูกแล้วลูก มา
อาลีโอกับหลังหันพวกเรา
โอเค
หันหลังเลยลูกหันหลังเอาหันหลังเลยลูก
หลังหัน อ่าขอบคุณแดนเซอร์เดี๋ยว
ให้มันสว่างสว่างสดใสนะใครมีป้ายชูป้ายสูงสูงโอเคนะแล้ว
อีกนิดนึงแดนเซอร์จะยืนหลับแล้วนะ <laughs> พี่เนี่ยรอนานมาก
แล้วภาพนี้
แม่ครับ
จะไปลงในเพจ เจ เจ มอ จะไปลงในกลุ่มคนรักน้องลีโอนะจ๊ะ
และเราก็ไปแชร์โพสต์กันด้วยนะครับ
ทำให้เห็นใครเห็นโพสต์นี้
นี่ แล้วลีโอจะกลับมาเรื่อยๆ
พี่เก๋ไปสิงอยู่ในกลุ่มเขาแล้ว
สิ่งเดียวน่าจะสิ่งเดียวไปร้อยก่อน
เอา เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปไปโพสต์ให้เขาแบบแชร์แชร์กันนะ
อ่าแม่แม่ทุกคนนะครับยิ้มสดใส ชูป้ายไฟมาแล้วยิ้ม เอามีภาพนิ่งกับภาพเคลื่อนไหวนะ ภาพนิ่งยิ้มแบบ ยิ้มสุดไปเลย
โอเค
ดูซิใครจะบังใคร
เอาภาพนิ่งก่อน เอาภาพนิ่ง
ภาพนิ่งนะ
เฮ่นะเฮ่ภาพนิ่ง
เฮ้นะพอแล้วหนึ่งสองสามแล้วเฮ้นะหนึ่งสองสามเฮ้
เอ๊ ต่อไปเป็นวิดีโอแพนหมดเลยจะเห็นทุกคนหมดเลยเพราะฉะนั้นทำตัวให้แบบน่ารักสดใส
เย
แล้วกัน้
พอแล้วหนึ่งสามพูดกันว่าเรารักลีโอเฮ้ต่อด้วยนะเฮ้แล้วโบกมือ
โอเคนะ อาเอกซ้อมให้เขาก่อน
หนึ่งสองสามเรารักลีโอเฮ้
เอออย่างนี้เลย
ซ้อมนะลากยาวๆนะเฮ้หนึ่งสองสามเรารักลีโอเย้
เรา ขอรูปภาพนิ่งอีกทีนะที่รักขอภาพนิ่งอีกทีหนึ่ง
เย้ ภาพนิ่งแม่อย่าเพิ่งทะเลาะกันเร็วอย่าเพิ่งทะเลาะกับลูก
เดี๋ยวเขาที่ทะเลาะทีหลัง
อ่ะ หนึ่งสองสามภาพนิ่งนะเย้ นิ่งไม่จริงนะพวกเรานิ่งไม่จริงนะเนี่ย เย้
นิ่งปุ๊บจะไม่มีเสียง
ขอบคุณครับ
โอเคเรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับมาจับมือหน่อย อุ้ยมือเย็นไง
บี้
ลูกแม่แม่ ลูกมีคนเลือกเย็นรู้ไหมเนี่ย ลูกมีคนเลือกเย็น
เธอ อย่าเพิ่งไปสนใจผู้ชายมาสนใจศิลปินเขา
นะฮะ อ้าว อะไรนะ ถ้าวันนี้
ผู้ชาย
รักลีโอชอบลีโอกรี๊ดกับลีโอไปแล้ว ขอบคุณลีโอมากๆนะฮะ
อาจะบอกว่าดูโทนตรงไหนไม่รู้นะขอเพลงได้นะแม่แม่เผื่อใครแบบเอ้ยเบื่อเบื่อหรือน้อง
อ่าฮะ
มีชั่วโมงจำกัดแล้วแบบอยากฟังเพลงอะไรเนี่ยมาให้ตัว
หรือ สมมติว่าเฮ้ยเขาร้องแบบ เก้าสิบ แต่อยากฟังเพลง เก้าสิบ ยุคนี้ถ้าเขาร้องได้เขาจะร้องแต่ถ้าร้องไม่ได้เขาจะเปิด YouTube นะครับมีแค่สองวิธีเท่านั้นคือร้องสดกับ YouTube
เฮ้ยนักร้องยังไม่มาเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเออ
ก็ต้องเป็นคิวของเอกกับกิฟที่ต้องร้องเพลงสดใช่ไหมครับ
แม่อยากฟังเอกร้องสักท่อนไหม
ว้าว อยากดูไหม อยากฟังร้องไหม โอเคไม่มีอยากฟังร้องอยากเห็นเต้นอย่างเดียว อ่ะทุกคนหลังจากถ่ายรูปแบบใกล้ชิดกับลีโอแล้วนะครับใครที่สนับสนุนนะครับสินค้าชุมชนวิสาหกิจที่มาจากเขตพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่งเนี่ยอยากให้ซื้อเลยเพราะว่าของกินของอร่อยแล้วก็ยิ่งตอนนี้นะครับมาจากราคาต้นทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความความเป็นออร์แกนิกที่ไม่ใช้สารเคมีเจือปนตั้งแต่กรรมวิธีการปลูกนะฮะรวมถึงการแปรรูปรับรองว่าอร่อย แล้วก็ที่สำคัญบางอ่าบางร้านเนี่ยเขาจะมีแบบสินค้าเด่นๆของเขาอัตลักษณ์เด่นๆ แล้วก็จะมีบางทีได้ OTOP สี่ห้าดาวเลยนะครับ ลองไปดูไปหนุนได้เลยฮะ
อ่ะโอเค เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ผู้ประกอบการร้านไหนมี เอ่อรถทะเบียน สองสองศูนย์สาม ไหมคะ เจ้าของรถทะเบียน สองสองศูนย์สาม ของผู้ประกอบการนะคะ เขาแจ้งมาว่าเป็นรถผู้ประกอบการในงานพิษโลกนะคะ ภาคเหนือตอนล่างหนึ่งนะคะ ถ้าได้ยินแล้วสะกิดสะกิดกันด้วย เพราะว่า อาจะเสียค่าที่จอดรถอะไรสักอย่างเขาบอกว่าให้ไปติดต่อที่ประชาสัมพันธ์ด่วนนะคะ ตอนนี้นะรถผู้ประกอบการจอดอยู่ให้ไปติดต่อที่ประชาสัมพันธ์นะคะ ทะเบียน สองสองศูนย์สาม ค่ะ
ใช่แล้วนะครับ เอาละตอนนี้บรรยากาศก็ทยอยในการถ่ายภาพกับศิลปินนะครับ และเดี๋ยวเราจะยกเวทีตรงนี้นะฮะเดี๋ยวรอนะฮะสองหนุ่มกันจะแป๊บหนึ่งแล้วหลังจากประมาณอ่าอีก สี่สิบ นาทีแล้วเนี่ยกลับมาในช่วงประมาณ หกโมง เราก็จะพามาช็อปชิลกันกับบรรยากาศของงานนะครับ อยากให้คุณมีความสุขมากๆ ตลอด ห้า วันนี้ ยี่สิบหกถึงสามสิบ มีนาคมนี้กับมหกรรม OTOP ช็อปหรรษาผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญากลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่งพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาคร
สวัสัดีค่ะ
บ